อ่ะ พี่น้อง อันนี้คือนักเรียนนักศึกษา นักเรียนโรงเรียนบ้านดงนะคะ อันนี้คือนักเรียนเนาะ ขบวนนักเรียนออกข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวยายจะต้องออกไปเดินอยู่ข้างหน้าแล้ว เพราะว่าจะอยู่ด้านหน้า เพราะว่าเฮาเป็นขบวนที่ 1 นะคะ เป็นขบวนที่ 1 เดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายนักเรียนก่อนเนาะนะคะ ไปขึ้นข้างหน้าเลยเนาะนะคะ เพราะว่าหน้าสุดน่าจะเป็นขบวนเกียรติยศนู่นนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเล็กๆ น้อยๆ นะคะ รวมตัวกันเนาะ อันนี้ก็เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ หรือว่าก็จะเป็นนางฟ้านะคะ ถือป้ายเนาะ ยิ้มหวานนะคะ ยิ้มหวานนะ เดี๋ยวจะออกยูทูบข้าวหอมนฤมล Channel นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ่ายรูปใครคะ
ลูกสาว ผู้งามแต่ละ
อันนั้นผู้งามๆ อาจจะว่ามาอยู่หน้านั่นล่ะ อยากได้ข้างหน้านะคะ นะคะ นี่คือขบวนนะคะ ขบวนรำของเรานะคะ บ้านดงประเสริฐเนาะนะคะ บ้านดงประเสริฐนะคะ เรากำลังจะเซิ้งนะคะ ตอนนี้แห่เทียนเข้าพรรษา เสลภูมิเรานะคะ บ้านของเฮาเนาะนะคะ เสลภูมินะคะ เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ เป็นขบวนที่ 1 นะคะ เป็นขบวนที่ 1 นะคะ วันเข้าพรรษานะคะ จะมีรถเทียน รถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้นะคะ ปรินิพพานนะคะ แล้วก็จะมีขบวนเซิ้งนะคะ แล้วก็นักเรียนนักศึกษาเข้ามาร่วมนะคะ ในโรงเรียนนะคะ แล้วก็กิจกรรมนะคะ อันนี้คืออยู่หน้าตลาดเด้อพี่น้องนะคะ นี่คือหน้าตลาดเสลภูมินะคะ เสลภูมิของเรานะคะ หน้าตลาดโรงเรียนเสลภูมิเรานะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกๆ ท่านเนาะนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เจ้าของบ้านนำเด้อพี่น้องนะคะ เดี๋ยวขบวนฟ้อนเกิดขึ้นเราก็จะรำเซิ้งนะคะ เราก็จะถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตอนนี้รอเวลาที่ 13 นาฬิกาเนาะนะคะ ถึงจะเริ่มนะคะ ตอนนี้ก็คือตั้งขบวนเกียรติยศของโรงเรียนบ้านดงประเสริฐนะคะ หอมนี่ก็เป็นศิษย์เก่านะคะ เป็นศิษย์เก่าคือกันนะคะ เดี๋ยวถ้าได้รายได้จากพียูก็อาจจะเอาเสื้อมาซอยสมทบนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่เนาะพี่น้องนะคะ มีโอกาสก็จะมาร่วมสมทบนะคะ กับเพิ่นเนาะนะคะ